สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาพบเจอกันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับผมกับสาระแนวทางดีๆของสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมก็กลับมาเจอกันในช่วงบ่ายนะครับผมบ่ายนี้ก็มีสูตรแมวมอง10ล่างแม่นๆนะครับก็จะมาฝากไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย2ตัวล่างนะครับผมในงวดวันที่1เมษายนนะครับ ก่อนจะไปดูสูตรคำนวณที่ผมนำมาให้ดูฝากนะครับผมก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับผมช่องผมจะลงเฉพาะสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับคำเตือนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับผม มาดูสูตรคำนวณกันเลยนะครับ ก็สวัสดีหลายๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่วงบ่ายนะครับผมคุณเชเอมแล้วก็คุณนิคมด้วยเนาะแล้วก็อีกหลายๆท่าน นะครับ สูตรนี้นะครับผมก็คำนวณไม่ยากนะครับคำนวณง่ายมากบวกกันแค่2หลักเท่านั้นเองนะครับ เราจะใช้แค่หลักหมื่นนะครับผมบวกหลักพัน ได้ผลลัพธ์เท่ากับ x บวก2บวก3ก็จะได้เลขเด่น3ตัวนะครับผมที่จะมาในตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับผมมาดูตั้งแต่งวดแรกนะครับที่ผมทำมาไว้ให้ดูเป็นแนวทางนะครับผมจะใช้ตั้งแต่งวดที่ออก529 924นะครับเลขท้าย2ตัวล่าง97นะครับเป็นเกณฑ์คำนวณให้ท่านผู้ชมดูในงวดแรกนะครับผม เราจะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับก็ใช้แค่2หลักนี้เท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ บวกแค่2หลักเท่านั้นเองนะครับผมก็ได้2บวก9นะครับ2หลักเท่าก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ11นะครับ ก็ใส่เลข1ตัวแรกนะครับบวกเพิ่มอีก2นะครับผมก็เป็น3บวกเพิ่มอีก3เป็น6นะครับก็ได้ตัวเด่น3ตัวก็คือ136นะครับ รางวัลงวดถัดมานะครับผม เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ งวดนี้นะครับผมงวดนี้ไม่เข้านะงวดนี้นะครับงวดนี้จะไม่เข้าครับ งวดนี้มันออก81นะครับ นี่งวดนี้ไม่เข้านะครับ งวดถัดมานะครับผม จะใช้หลักนี้เนาะ เลข1มันจะเริ่มเข้าตั้งแต่งวดนี้นะครับผม1บวก0นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเลข1นะครับ ก็ได้เลข1ตัวแรกบวกเพิ่มไปอีก2ก็เป็น3บวกเพิ่มไปอีก3เป็น6นะครับ รางวัลงวดถัดมานะครับผมมันออก68นะครับ นี่นะครับ68ตัวที่เข้าคือตัวนี้นะครับ งวดถัดมาเราก็ใช้2หลักนี้นะครับผม หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับผม ก็ได้9บวก1ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ10ที่0บวก2เป็น2บวก3เป็น5 นะครับ รางวัลงวดถัดมามันออก06นะครับผม06ตัวที่เข้าก็คือเลข0เลขนี้นะครับ งวดถัดมาเราใช้เลข หลักหมื่นบวกหลักพันก็8บวก9นะครับ8บวก9ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ17นะครับ ก็ใส่7บวกอีก2เป็น9นะครับบวกไปอีก3เป็น12 792นะครับ รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างงวดถัดมานะครับผมมันออก94ออก94ตัวที่เข้าหลัก10ก็คือเลข9นะครับ งวดถัดมาเราใช้หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับ8บวก1ครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเลข9นะครับ9บวกอีก2เป็น11นะครับบวกอีก3เป็น14 914นะครับ งวดถัดมามันออก98นะครับผม98ตัวที่เข้าหลัก10ก็คือเลข9ตัวนี้นะครับ งวดถัดมานะครับผม7บวก5เนาะหมื่นบวกพัน7บวก5นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ12ใส่เลข2บวกเพิ่มไปอีก2เป็น4นะครับ บวกเพิ่มไปอีก3เป็น7นะครับ247นะครับ และงวดล่าสุดที่เพิ่งออกไปนะครับผมก็ออก77นะครับ77ตัวที่เข้าก็ตัวนี้นะครับ คราวนี้มาถึงงวดที่เราจะไว้เป็นแนวทางในงวดวันที่1เมษายนนะครับผมเราจะใช้หลักหมื่นคือเลข0บวกหลักพันเลข3นะครับ ได้0บวก3นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเลข3ใส่เลข3ตัวแรกนะครับ บวกเพิ่มไปอีก2แต้ม3ก็4 5นะครับ5บวกเพิ่มไปอีก3เป็น8ก็จะได้ตัวเด่น3ตัวนะครับผมคือ3 5 8นะครับที่คาดว่าน่าจะมาในตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับ ในงวดวันที่1เมษายนนะครับผมในสูตรแมวมองล่างสูตรนี้นะครับผมสูตรนี้มันก็เข้าหลุดๆนะครับผมแต่ว่า มันเพิ่งมากลับ เข้ามาในงวดที่ออก68เนาะแล้วก็เข้ายาวมาประมาณ1 2 3 4 5งวดนะครับ ก็ถือว่าเป็นสูตรหนึ่งที่น่าตามนะครับถ้าท่านใดชอบก็ลองพิจารณาดูนะครับผม ถ้าท่านใดไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับเพราะว่าสูตรหลัก10ล่างก็มีค่อนข้างหลายสูตรนะครับผมมันจะมาสูตรไหนก็ไม่มีใครทราบนะครับก็อยู่ที่ตัวท่านผู้ชมเลือกนะครับผมจะชอบตัวไหนเนาะ เลข5นี่ก็สวยเลข3ก็สวยเลข8ก็สวยผมว่าเนาะถ้าไปจับใส่เลข0นี่ก็30 50 80ได้เรื่องนะผมว่านะถ้ามันมานะครับ เพราะว่า วิ่งบนล่างตัวเดียวงวดนี้มันได้เลข0นะครับ สูตรเก่าในงวดก่อนที่มันเดินดีผมว่ามันน่าจะมาอีกนะครับเลข0แต่ว่ามันจะมาทางไหนจะมาบนหรือมาล่างแต่ส่วนใหญ่ผมว่ามันน่าจะมาล่างนะ ถ้ามาล่างก็เอา3ใส่เอา5ใส่เอา8ใส่นะครับ ถ้าสูตรนี้มาเดินต่อแล้วก็ถ้าสูตรวิ่งบนล่างสูตรเลข0มันเข้านะครับก็มีโอกาสถูกเลขท้าย2ตัวล่างนะครับไม่ตรงก็กลับอย่างแน่นอนนะผมว่านะครับ ซึ่งเลข8ก็สวยนะผมว่าเลข3เลข5นี่ก็น่าพิจารณาดูนะครับ ก็ฝากเอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันเนาะสูตรหลัก10ล่างนะครับเพราะว่า อีกหลายวันพอสมควรนะครับโอกาสจะมีอีกหลายสูตรที่อยากจะโผล่ขึ้นมานะครับ คุณปราณีบอกชอบ80 80นี้ผมว่าสวย ผมซื้อสลากติดไว้แล้วนะ80นะครับ ซื้อสลากติดไปเรียบร้อยแล้วนะ80 8008เนี่ยผมซื้อกลับไว้เลยนะครับ ซื้อไว้อย่างละ2ใบนะครับ8008เพราะมันเป็นเลขสวยนะครับ คือชอบนั่นแหละครับแต่จะมาไม่มาก็อีกเรื่องนะครับ ตรงนี้ก็เห็นเป็นสูตรหลัก10ล่างที่มันเข้ามาอยู่ ถึงแม้จะเข้าแค่5งวดนะครับ แต่ก็ถือว่าหน้าตามบางงวดบางสูตรนี้อาจจะเข้ามาเป็น10 10งวดโอกาสที่จะหลุดมันก็ค่อนข้างมี อันนี้เข้ามาแค่5งวดโอกาสที่จะไปต่อผมว่ามีอยู่นะครับ ขอรอลุ้นในวันที่1ก็แล้วกันนะครับผมว่าสูตรไหนมันจะเข้าตรงนี้ก็ลงไว้ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะท่านผู้ชมก็เลือกเอาเองนะครับผม ก่อนจะถึงวันออกก็น่าจะมีอีกหลายสูตรดังนั้นก็ท่านใดไม่ชอบสูตรนี้ก็ดูไว้ผ่านๆไปก่อนก็ได้นะครับยังจะมีอีกหลายสูตรที่จะลงให้ในตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับผม ตรงนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็ค่อยเจอกันในช่วงต่อไปอีกทีนะครับเดี๋ยวถ้ามีสูตรไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะลงเอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางนะครับผมช่วงสุดท้ายก็ฝากคำเตือนเอาไว้นะครับผมช่องผมจะลงเฉพาะสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับคำเตือนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับผม คุณนวลมณีบอกชอบ50นะครับเลข5ก็สวยนะผมว่านะครับ รอลุ้นแล้วกันนะครับผมว่างวดนี้เลขท้าย2ตัวล่างจะออกตัวไหนเนาะ ตรงนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวก็ค่อยเจอกันในคลิปต่อไปอีกทีนะครับสวัสดีครับ